สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้วันจันทร์แล้วนะคะ เรามาเริ่มหน่วยการเรียนรู้ใหม่ในวันนี้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องครอบครัวสุขสันต์ค่ะ หรือว่า Happy Family นั่นเองนะคะ วันนี้ครูหญิงมีนิทานนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ จะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวหรือว่า Family นั่นเองค่ะ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือแผนผังของครอบครัวนะคะ นี่นะคะ ครอบครัว อ่านตามครูหญิงนะคะ ครอบครัว Family Family ถูกต้องค่ะ เอาแล้วนะคะ เรามาทำความรู้จักกับบุคคลแรกเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เปิดมาดูสิ ตื้อสวัสดีครับเด็กๆ ผมชื่อ Mister Daddy ครับ ผมมีหน้าที่เป็นคุณพ่อครับ ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว นอกจากนี้ยังช่วยคุณแม่เลี้ยงลูก แล้วก็ซ่อมของใช้ต่างๆในบ้านถ้ามันพังนะครับ เอาละครับเด็กๆ มาดูสิครับว่าผม Mister Daddy มีคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ คนนี้คือคุณพ่อนะคะ คุณพ่อมีคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ นี่คือคุณพ่อค่ะ คุณพ่อของคุณพ่อเรียกว่า สวัสดีครับ ผมชื่อคุณปู่นะครับ ผมเป็นพ่อของพ่อ โอ้ยเด็กๆงงไหมครับ ผมคือคุณปู่ แล้วนี่ก็คือแฟนผมครับ นี่ไง มานิดนึง สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันคือคุณย่าจ้า เป็นแฟนกับคุณปู่ แล้วก็เป็นแม่ของคุณพ่อนั่นเอง คนนี้คุณปู่ คนนี้คุณย่านะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่คือคุณปู่แล้วก็นี่คือคุณย่านะคะเด็กๆดูนะ คุณปู่คุณย่านะคะ มีลูกก็คือคุณพ่อนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาทำความรู้จักอีกคนนึงค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันคือ Mrs. Mommy เอง Mommy นะคะ มีหน้าที่ดูแลลูก คลอดลูกออกมา แล้วก็ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเหมือนคุณพ่อเลยจ้า ฉันเป็นแฟนกับคุณพ่อนะ มาดูกันนะจ้าว่าฉันน่ะมีพ่อมีแม่หรือเปล่า แล้วข้างบนนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ของคุณ Mommy ค่ะ นี่นะคะ สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันคือคุณตา ฉันคือคุณตา เป็นพ่อของคุณแม่นั่นเอง แล้วนี่จ้ะคือคุณยาย สวัสดีจ้าเด็กๆ ฉันคือคุณยาย คุณยายก็เป็นแม่ของคุณแม่นั่นเอง เราเป็นครอบครัวของคุณแม่จ้า ตาแล้วก็ยายจ้า ค่ะนี่ก็คือคุณตานะคะ คนนี้ก็คือคุณยาย คุณตากับคุณยายมีลูกก็คือคุณแม่นั่นเองจ้า เอาละค่ะ แล้วเมื่อคุณพ่อกับคุณแม่รักกันนะคะ ก็มีอะไรคะเด็กๆ ก็มีลูกขึ้นมาก็คือเด็กๆนั่นเองค่ะ นี่คือลูกชาย สวัสดีครับ ผมเป็นลูกชายครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า son นะครับ แล้วก็คนนี้ค่ะ ลูกสาว สวัสดีค่ะ หนูชื่อลูกสาวค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า daughter ค่ะ นี่ค่ะ แล้วนี่คือครอบครัวของเรานะคะ มีคุณปู่คุณย่า แล้วก็คุณพ่อ คุณตาคุณยาย แล้วก็คุณแม่ แล้วก็มีลูกชายแล้วก็ลูกสาวค่ะ นี่คือ our family หรือว่าครอบครัวของเรานั่นเอง เอาละค่ะเด็กๆ ได้เวลามาทำใบงานกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาค่ะ ที่นะคะมีทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพ แล้วลากเส้นตามรอยประ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม นี่คนแรกเลยค่ะ คุณตา คุณยายนะคะ ก็เกิดลูกมาเป็นคุณแม่นั่นเอง คุณแม่มีพ่อกับแม่ก็คือคุณตาแล้วก็คุณยายค่ะ คนต่อไปค่ะ คุณพ่อนะคะ ก็มีคุณปู่ คุณย่านะคะ คุณพ่อมีพ่อกับแม่ก็คือคุณปู่คุณย่านั่นเองค่ะนี่นะคะ แล้วก็นะคะครูหญิงนะคะจะให้เด็กๆวาดเพิ่มเติมก็คือนะคะ เมื่อมีคุณแม่แล้วก็คุณพ่อแล้ว เราจะต้องมีใครคะเด็กๆ นั่นแหละค่ะ ก็คือเด็กๆนั่นเองนะคะ เราก็วาดเด็กๆเพิ่มเติม 1 คนก็พอค่ะนะคะ ก็คือรูปของเด็กๆนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เริ่มวาดกันเลยนะคะครูหญิงวาดอาจจะไม่สวยนะคะมีใบหน้ามีหูนะคะ มีตา นี่นะคะ มีตา จมูก ปากยิ้มแฉ่ง นี่ เอาเป็นเด็กผู้ชายแล้วกันนะคะ นี่เด็กผู้ชายทรงผมสั้นๆนะคะ นี่นะคะ วาดแค่ครึ่งตัวก็พอค่ะเด็กๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่เรามีนิดเดียวนะคะ นี่นะคะ ครึ่งตัว นี่ แล้วก็มีแขน นี่ค่ะ ใส่เสื้อคอเชิ้ตนะคะโอเค แบบนี้นะคะ นี่ก็คือลูกนั่นเองนะคะ เมื่อมีคุณพ่อมีคุณแม่ มีคุณพ่อ แล้วก็มีคุณลูกนั่นเอง ลูกคนนี้เป็นลูกชายนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ เขียนชื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ชั้นอนุบาล2/7สัญลักษณ์ให้เรียบร้อยค่ะ แล้ววันนี้ครูหญิงก็ฝากเหมือนเดิมค่ะ เรามาฝึกเขียนตัวเลข1ถึง10 กันเถอะนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูหญิงก็แอบเห็นนะคะว่าเด็กๆนะคะก็มีความตั้งใจนะคะในการเขียนตัวเลขนะคะ1ถึง10 กันอยู่นะคะ แต่ว่านะคะบางคนยังเขียนไม่ถูกต้องนะคะ2เซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะผู้ปกครอง2เซนติเมตรก่อนนะ นะคะการเขียนตัวเลขนะคะอาราบิกนะคะ1ถึง10นะคะเราจะเขียนจากบนลงล่างเสมอนะคะครูหญิงสังเกตว่ามีบางตัวที่เด็กๆยังเขียนจากล่างขึ้นมาข้างบน ซึ่งมันจะไม่ถูกต้องนะคะเลขอาราบิกนะคะก็จะเหมือนกับภาษาอังกฤษนะคะซึ่งจะเขียนจากบนลงไปล่างนะคะเอาละค่ะเริ่มเขียนเลข1ค่ะ อยู่ข้างบน ตกลงมามีข้างล่างด้วยเลข1ช้าๆนะคะค่อยๆนะคะต่อไปค่ะเลข2ค่ะโค้งคอเป็ด ตกลงมามีหางด้วยเลข2เลข3ยึกยึกยักยักนะคะ ต่อไปค่ะเลข4เก้าอี้ขาเดียวเก้าอี้นะคะขาเดียวนี่ตกลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเลข5นะคะ ตกลงมา อ้วนๆแล้วก็มีหมวกด้วย ตกลงมาอ้วนๆมีหมวกด้วยนะคะต่อไปค่ะเลข6ค่ะ โค้งๆข้างบนอ้วนๆข้างล่าง โค้งๆข้างบนอ้วนๆข้างล่างเลข6ค่ะ เลข7ค่ะ อยู่ข้างบนตกลงมาเฉียงๆอยู่ข้างบนตกลงมาเฉียงๆต่อไปค่ะเลข8ค่ะ คดคดเขียวเขียว เลี้ยวไปข้างล่างก่อนนะคะคดคดเขียวเขียวนะคะต่อไปเลข9ค่ะ อ้วนๆข้างบนโค้งโค้งข้างล่าง อ้วนๆข้างบนโค้งโค้งข้างล่างเลข9ค่ะต่อไปเลข10ค่ะ มี1กับ0ค่ะ แบบนี้นะคะฝึกเขียนนะคะ อย่างน้อยนะคะก็1บรรทัดนะคะเด็กๆจะได้เขียนตัวเลขได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะเอาละค่ะได้เวลาที่เด็กๆนะคะจะได้มาฝึกอ่านกับพี่ดินสออีกแล้วค่ะวันนี้ครูหญิงจะมาสอนอีก4ตัวนะคะ คราวที่แล้วเราเริ่มจากนอหนูบอใบไม้ปอปลาแล้วก็ผอผึ้งนะคะต่อจากผอผึ้งไปอีก4ตัวค่ะก็คือฟอฝาพอพานฟอฟันแล้วก็พอสำเภานั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกอ่านด้วยกันนะคะ ตัวที่1ค่ะฝอฝา อ่านว่าฝอ อีกรอบนะคะ ฝอฝา อ่านว่าฝอ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ พอพาน อ่านว่าพอ พอพาน อ่านว่าพอ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ พอสำเภา อ่านว่าพอ พอสำเภา อ่านว่าพอ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ เอาแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆทำหน้านี้ไปแล้วนะคะ ก็คือตัวนอนหนูถึงผอผึ้ง แล้วต่อไปเนี่ยจะเริ่มด้วยสอฤษีซึ่งคุณครูนะคะ ส่งผิดอันไปนะคะ คุณครูก็เลยเสริมมาอีก2แผ่นนะคะ ให้เด็กๆเอาตัวเสริมนะคะที่ได้รับไปใหม่นะคะมานะคะ เอาละค่ะ เราก็จะเริ่มจากแผ่นแรกนะคะก็คือนะคะ ตัวฝอฝา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เด็กๆก็เขียนตามรอยประให้เรียบร้อย แล้วก็โยงเส้นนะคะ ให้ถูกต้องระบายสีให้สวยงามนะคะ ถ่ายรูปคู่กับผลงานชิ้นนี้มาอีก1รูปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณหญิงก็ฝากงานไว้นะคะ ซึ่งอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็อยากให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกฝนนะคะ ทั้งการ ได้เรียนรู้นะคะ เรื่องครอบครัวของเรานะคะ พยัญชนะไทย แล้วก็การเขียนตัวเลขนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทำงานแล้วก็ส่งครูหญิงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ